สวัสดีจ้าทุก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 คนวันนี้เกลจะพาทุกคนมาดูร้านไก่ทอด KFC นะจ้าอุยอาร้านนี้เกลทำคนเดียวเลยไปดูกัน อันนี้เป็นทางเข้าหน้าร้านนะจ้า ป้ายนะจ้าเป็นไก่ชุดธรรมดา อันนี้ก็ป้ายเหมือนกันแต่เขียนว่าร่นไก่ทอด KFC คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะทุกคนเพราะว่าเขาทำคนเดียว ห้าห้าห้า ตรงนี้เป็นที่นั่งข้างนอกนะแล้วก็เจอป้ายเขียนว่ายินดีต้อนรับ เข้ามาข้างในแล้วตกแต่งอย่างดีเลยทุกคนแล้วก็เจอป้ายเขียนว่าสั่งอาหารตรงนี้ แล้วก็เจอป้ายเขียนว่าชุดจุใจสามร้อยห้าสิบบาท ตรงนี้จะเป็นพวกไก่แฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายตั้งโชว์ไว้นะคะน่ากินมากๆเลย ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งกินค่ะ ส่วนข้างในก็จะเป็นที่ทำอาหารสำหรับเซฟนะคะแล้วข้างในนี้จะเป็นห้องแช่แข็งค่ะ โอเคค่ะทุกคนเขาก็พามาทัวร์เรียบร้อยแล้วเขาก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย